ก็สวัสดีครับ FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ สวัสดียามเช้าพี่น้องนะครับ สวัสดีตอนเช้า ก็ เอา ผักปอดลงพี่น้องนะครับ พวกผักปอดพวกอินทรีย์วัตถุกำลังเอาลงนะครับ เนี่ย กำลังดำๆเลย นี่ผมไปหามานะครับ เพื่อ ทำดินปลูกจำหน่ายนะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อินทรีย์วัตถุนะครับ อินทรีย์วัตถุก็ ให้พืชได้ดูดซึมเป็นอาหารนะครับ พืชก็จะเริ่มเติบโตไวนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นอยู่บนรถนี่ก็ ยังลงไม่เสร็จพี่น้องนะครับ ยังลงไม่เสร็จอยู่นะครับ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ลงครั้งละนิดละหน่อยนะครับ นี่แหละครับ มันบ่มีทุนหลายพี่น้องรถก็ ไม่ได้ติดดำติดอะไรนะครับ ก็เขี่ยๆเอานะครับ นี่หลายคนนะครับ อาจจะมองว่า มันลำบาก ที่ผมทำมันอาจจะลำบากนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากเลยนะครับ เครื่องมือผมก็ไม่มีอะไรพี่น้อง ก็มีแค่คราดนะครับ ดึงลงแล้วก็ มีพลั่วนะครับ อันนึงนะครับ เขี่ยลงไปวันละครั้งละนิดละหน่อยนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงพี่น้องมันก็เสร็จนะครับ เหนื่อยเราก็พักนะครับ ก็ถ่ายคลิปไปด้วยอย่างนี้แหละนะครับ มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยนะครับ คือมันดีด้วยซ้ำพี่น้อง คือหนึ่งแหละครับ เราได้ฝึกความอดทน ฝึกความอดทน ฝึกความลำบากบ้างนะครับ ถ้าเรามีแต่ความสบายพี่น้อง วันหนึ่งนะครับ เราเกิดลำบากขึ้นมานี่นะครับ เรานี่ สิเฮ็ดหยังบ่เป็นเลยนะครับ เพราะว่าเราเคยสบายนะครับบ่เคยลำบาก ทำอะไรไม่เป็นนะครับ การที่เราใช้จอบ ใช้คาด ใช้พลั่วทำงานนะครับ มันก็เป็นการฝึกทักษะนะครับ ฝึกให้เรารู้จักทำงานนะครับ ให้เรารู้จักความอดทน ทำไปวันละเล็กละน้อยนะครับ ทุกหยาดเหงื่อที่ออกไปนะครับ มันก็คือความสุข สุขที่ได้มีงาน ทำสุขที่มีอาชีพนะครับ ได้หาเงินเพื่อหล่อเลี้ยงได้หลายคนในครอบครัวนะครับ ได้หาเงินนะครับ เพื่อหล่อเลี้ยงนะครับ ลูกน้องที่มาทำงานด้วยนะครับ ก็รู้สึกดีและก็ภูมิใจนะครับ บางทีนี่ ความสบายนี่มีเยอะมากก็ไม่ดีนะครับ มันเฮ็ดให้เฮาขี้คร้าน เฮ็ดให้เฮา เฮ็ดหยังบ่เป็นเลยนะครับ นี่แหละทำไปเรื่อยๆพี่น้อง อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายนะครับ เหงื่อออกก็ได้ ลดปริมาณแคลอรี่ไปนำ นี่นะครับ ใครอยากได้ดินปลูกผมก็สอบถามมาได้เด้อนะครับ อินทรีย์วัตถุชั้นดีอย่างนี้แหละครับ ปลูกพืชอะไรก็งามพี่น้อง ไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับ ของผมจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ จะงามโดนงามทนพี่น้อง อีกอย่างนะครับ มันจะไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับดินปลูกหนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอา พวก อินทรีย์วัตถุของผมลงจากรถหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็หนักมากพี่น้อง ดึงยากขนาด แต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ออกกำลังกายแต่เช้าเนาะ สูดอากาศสดชื่นนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ